สังขตธาตุ และอสังขตธาตุ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็ปริยายอื่นที่ควรเรียกว่า ภิกขุเป็นผู้ฉลาดในธาตุจะพึงมีอีกไหมพระเจ้าข้า อานนท์ ธาตุสองอย่างนี้มีอยู่ คือสังขตธาตุและอสังขตธาตุ อานนท์ เหล่านี้แลธาตุสองอย่าง อานนท์ ด้วยเหตุที่ภิกขุรู้อยู่อย่างนี้ เห็นอยู่อย่างนี้ เราจึงเรียกว่า ภิกขุเป็นผู้ฉลาดในธาตุ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็จะควรเรียกว่า ภิกขุผู้ฉลาดในธาตุ ด้วยเหตุเพียงเท่าไรพระเจ้าข้า อานนท์ ธาตุสิบแปดอย่างเหล่านี้มีอยู่ คือธาตุคือจักขุ ธาตุคือรูป ธาตุคือจักขุวิญญาณ ธาตุคือโสตะ ธาตุคือเสียง ธาตุคือโสตวิญญาณ ธาตุคือฆานะ ธาตุคือกลิ่น ธาตุคือฆานวิญญาณ ธาตุคือชิวหา ธาตุคือรส ธาตุคือชิวหาวิญญาณ ธาตุคือกาย ธาตุคือโผฏฐัพพะ ธาตุคือกายวิญญาณ ธาตุคือมโน ธาตุคือธรรม ธาตุคือมโนวิญญาณ อานนท์ เหล่านี้แลธาตุสิบแปดอย่าง อานนท์ ด้วยเหตุที่ภิกขุรู้อยู่อย่างนี้ เห็นอยู่อย่างนี้ เราจึงเรียกว่า ภิกขุเป็นผู้ฉลาดในธาตุ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็ปริยายอื่นที่ควรเรียกว่า ภิกขุเป็นผู้ฉลาดในธาตุ จะพึงมีอีกไหมพระเจ้าข้า อานนท์ ธาตุหกอย่างเหล่านี้มีอยู่ คือ ธาตุคือดิน ธาตุคือน้ำ ธาตุคือไฟ ธาตุคือลม ธาตุคืออากาศ ธาตุคือวิญญาณ อานนท์ เหล่านี้แล ธาตุหกอย่าง อานนท์ ด้วยเหตุที่ภิกขุรู้อยู่อย่างนี้ เห็นอยู่อย่างนี้ เราจึงเรียกว่า ภิกขุเป็นผู้ฉลาดในธาตุ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็ปริยายอื่นที่ควรเรียกว่า ภิกขุเป็นผู้ฉลาดในธาตุ จะพึงมีอีกไหมพระเจ้าข้า อานนท์ ธาตุหกอย่างเหล่านี้มีอยู่ คือ ธาตุคือสุข ธาตุคือทุกข์ ธาตุคือโสมนัส ธาตุคือโทมนัส ธาตุคืออุเบกขา ธาตุคืออวิชชา อานนท์ เหล่านี้แล ธาตุหกอย่าง อานนท์ ด้วยเหตุที่ภิกขุรู้อยู่อย่างนี้ เห็นอยู่อย่างนี้ เราจึงเรียกว่า ภิกขุเป็นผู้ฉลาดในธาตุ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็ปริยายอื่นที่ควรเรียกว่า ภิกขุเป็นผู้ฉลาดในธาตุจะพึงมีอีกไหมพระเจ้าข้า อานนท์ ธาตุหกอย่างเหล่านี้มีอยู่ คือ ธาตุคือกาม ธาตุคือเนกขัมมะ ธาตุคือพยาบาท ธาตุคืออัพยาบาท ธาตุคือวิหิงสา ธาตุคืออวิหิงสา อานนท์ เหล่านี้แล ธาตุหกอย่าง อานนท์ ด้วยเหตุที่ภิกขุรู้อยู่อย่างนี้ เห็นอยู่อย่างนี้ เราจึงเรียกว่า ภิกขุเป็นผู้ฉลาดในธาตุ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็ปริยายอื่นที่ควรเรียกว่า ภิกขุเป็นผู้ฉลาดในธาตุจะพึงมีอีกไหมพระเจ้าข้า อานนท์ ธาตุสามอย่างเหล่านี้มีอยู่ คือ ธาตุคือกาม ธาตุคือรูป ธาตุคืออรูป อานนท์ เหล่านี้แล ธาตุสามอย่าง อานนท์ ด้วยเหตุที่ภิกขุรู้อยู่อย่างนี้ เห็นอยู่อย่างนี้ เราจึงเรียกว่า ภิกขุเป็นผู้ฉลาดในธาตุ